ดูข้างหลังโบกมือลิชกี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเซิร์ฟสเก็ตกันนะคะ วันนี้ปั่นจักรยาน ยี่สิบ นาที <laughs> ด้วยจักรยานคู่ชีพ ปั่นยาวไป แต่จะไม่ให้เสียตังค์วันนี้ไปแบบไม่เสียตังค์
เห็นไหมมึง
ลิชกี้เหนื่อยไหม ไหนแมงมุม แมงมุม แมงมุม อันนี้น่าจะเป็นที่พักของร้านหรือของอำเภอก็ไม่รู้นะ นั่งพักเหนื่อย จักรยานคู่คีบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แมวกับสิพาลูกๆไปเบิงร้านสปอร์ตเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะค่ะ องศาตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบสามองศาเนาะค่ะ ก็ถือว่าร้อนนะคะ ทุกคนอยู่เดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็รถค่อนข้างสิหลาย เพราะว่าเป็นมื้อที่อากาศเขาฝรั่งว่าอากาศดีเนาะค่ะ แต่ว่าเรานี่ถือว่าร้อนเลย <laughs> เทียบเท่าอยู่เมืองไทยเลยค่ะ อากาศตอนนี้ก็ปั่นจักรยานประมาณ อ่า ยี่สิบถึงสามสิบนาที อาจจะถึงสี่สิบนาทีได้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้มันไกลแหน่จักหน่อยนะคะ ถ้ามาด้วยรถยนต์ก็สิประมาณบ่เกินยี่สิบนาทีนะคะ อ่า มาด้วยรถยนต์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า อ่า มื้อนี้ก็ถือโอกาสปั่นจักรยานมาเล่นนำเนาะค่ะ พาลูกปั่นจักรยานออกมาข้างนอก <laughs> เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการไปร้านสปอร์ตนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า อันนี้ก็ตอนนี้ก็มาพักนั่งอยู่ท่องกะโลเนาะค่ะพี่น้อง ก็อำเภอใกล้ๆกับ
โอ้โห
อ๋อ อูโฟเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหม้องอูโฟ เว้าผิดเว้าถูก ก็บ่ถือว่าไกล ก็บ่ถือว่าใกล้ ถ้าปั่นจักรยาน <laughs> ไป ไปปั่นต่อกันเลยค่ะพี่น้อง
เอาเว้นมา เอาเว้นมา
นี่ฟันแม่ ดัดฟันแม่ ของหนูอยู่ไหนอ่ะ เพิ่งหลายคนกับปั่นจักรยานค่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ อูโฟนะคะ เสร็จหรือยัง อันนี้เราก็มาอยู่บนสะพานที่จะไปโอเลินช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีทางรถไฟ อ่า แม่น้ำอันนี้เขาเรียกว่า canal นะคะ สำหรับส่งสินค้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะไปตรง canal ใหญ่นะคะ canal ก็คือเป็นประตูเปิดปิดน้ำนะคะ คุณคนหนึ่งก็รอแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ ยาวมาก ตรงไกลๆนู้นไม่รู้จะเห็นไหม เป็นเรือส่งสินค้านะคะ เพื่อนๆ นู่นๆๆ
อ๋อเห็นแล้ว นี้ไงแม่อันเนี้ยจะจะไปเรียนให้แบบไปกลับทุกวันอย่างนี้
ไม่เอา
นี่ไง
อันนี้เป็นสเก็ตบอร์ด ไม่ใช่ลองบอร์ด
เมื่อกี้นี่ไงไอ้ที่เขาไปเพ้นเองอะ
แต่อันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดนะ
ไหน
แต่ว่าสเก็ตบอร์ดมันถูกกว่าทีนี้แต่ว่าสเก็ตบอร์ดอะมันถูกกว่าใช่ไหมสเก็ตบอร์ดมันถูกกว่าเพราะมันอันนี้
อืม นี่มาถึงที่แล้ว
นี่ไง
อันนี้หนูมีแล้วสำหรับผู้ใหญ่ ดูราคาตัวนี้
นี่อันนี้แหละที่เตมจะเอา
อันนั้นตัวรองไหมเขาจะล็อกล้อไว้
อันนี้มันจะเป็นแบบยาง ไม่อันนี้มันจะเป็นยางแล้วมันจะนุ่มกว่าสเก็ตบอร์ด
จริงเหรอ
เขาล็อกล้อไว้
เออ
เขาไม่ให้เล่นไม่ให้ไม่ให้ซ้อมมั้งเขาล็อกล้อไว้แล้ว
ก็ใช่ไง
ทำไมต้องลดลง
ก็ลองดูดิ
แต่ว่าต้องใช้สายแข่ง
อันนี้แหละที่จะเอา สวยสุด
เขาไม่ได้ล็อกล้อนะแต้มตัวนั้นน่ะ อย่าหมุนอย่าหมุนมันจะถลอก
ต้องสบาย
หนูเขย่าทำไมดิสิขึ้นเหยียบดูดิ
มา
โยกซ้ายขวาสิ ไม่ใช่เออโยกอย่างนั้น สไลด์ขึ้นไปแล้วก็โยกซ้ายโยกขวามันก็จะไป พี่น้องจ๋า ฉันเจออะไรกลับมาจากที่ร้านไอ้ ร้านเครื่องกีฬาพี่น้อง นี่ เพียบ สุดยอดเพียบหญ้าตั๊กแตน เห็นบ่พี่น้อง ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เยอะแยะเลยเห็นบ่ โอ้ยปลาบักใหญ่พุ่น ฝรั่งเขาก็สิว่าเป็นวัชพืชเนาะพี่น้อง ได้แต่ดูได้แต่ดูค่ะได้แต่ดูเก็บไม่ได้ ของบ้านข้าเจ้า โอ้พี่น้องสะอ่อนสะอ่อน ปลาบักใหญ่ ลูกก็งอแงกลับบ้านเก็บบ่ได้ค่ะพี่น้องมันอยู่ข้างทาง บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อยู่ข้างคนจริง ผ่านตรงที่เขาเพาะต้นกล้าผักค่ะพี่น้องไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปชมไหมเดี๋ยวเราปั่นปั่นจักรยานรอบๆนะ ตรงนี้จะเป็นที่บริษัท ที่เขาปลูกผักปลูกดอกไม้นี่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 โอ้ยนี่ ที่เขาเพาะต้นดอกไม้ไปขายตามร้านค่ะพี่น้องจ๋า มีของอ่า ซุกุเลนนี่เยอะแยะเลย ของซุกุเลนนะ เสียงอะไร เขาห้ามเราเหรอหรือบีบแตรห้ามถ่ายรูปบ่ห้าม
No.
บ่แม่นบ่นี่พี่น้องจ้ามาพ้อหม้องเขาอั่นเพาะไม้อวบน้ำที่ส่งขายตามร้านทั่วไปค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าซุกคูเลนนะโอ้ยสุดลูกหูลูกตาพี่น้องโอ้ยเขาปลูกใส่กระถางไว้เดี๋ยวซูมให้เบิ่งสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องหลายหลากเลยพุ่นแอบถ่ายของเขาพี่น้องโอ้ยงามงามน้องจ๋าข้าวบาเล่ที่เขาไว้ทำอ่าเบียร์นะคะ พี่น้อง มันยังไม่เป็นดอกเลย ข้าวยังไม่ติดดอกเลยพี่น้อง นี่สุดลูกหูลูกตา ถ้าเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะ โอ้ยสวย สวยสวย แต่ก็เหมือนมีดอกแล้วนะ นี่ นี่เห็นไหมพี่น้อง อันนี้เขาไม่ได้เรียกข้าวบาเล่ เขาน่าจะเรียกว่า อ่า ข้าวอะไรอีก ข้าววีตหรืออะไรสักอย่างนะคะ ที่เขาไปไปทำแป้งหนักๆ ที่เขาทำขนมปัง น่าจะเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าวีตเนาะ ที่ไว้เขาไว้ทำแป้งทำคอมเฟตหรืออะไรประมาณเนี้ย นี่ถ้าเป็นอ่าข้าวบาเล่ก็จะเป็นหางยาวๆ อีกลักษณะหนึ่ง อันนั้นเขาไว้จะทำเบียร์นะ สวยงามค่ะพี่น้อง